ทหารเยอรมันใส่ชุดเขียวอ่ะ
อ่า ใช่เหรอวะ
เราคือทหารเยอรมันแล้วตอนนี้
อ่าถูกต้องครับ
วิทยาการเยอรมันคือที่หนึ่งจำไว้
<laughs> นี่ปืนผมพร้อมแล้วครับจ่าสั่งมาได้เลย ใช่กลางอากาศ
ไม่ไม่เอ่อผมเป็นจ่าผมเป็นนายพล
อ๋อ กูเป็นพลเอกว่ะโทษที
พลเอกปุ้มปุ้ยปะเนี่ย
<laughs> ใช่แล้วใช่แล้วครับ
เฮียพลเอกปุ้มปุ้ย
รับหน้าอย่างเดียวครับ
เรามาทำอะไรที่เมืองใหญ่ครับเนี่ย
มาหาอาหารสิครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวไปลงแถวแถวปั๊มน้ำมัน
มา นี่ไงมีลานจอดฮอนี่ไง
เดี๋ยวกูครับ
ไม่เป็นไร
อะไรวะ อ๋อ
โอ้ฮอฮอเหมือนน่าจะทิ่มดินเลยนะ
ไปครับทหารลง
Let's go let's go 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 go
Go go go
มึงอินอะไรกันเนี่ยพวกมึง
go go go
ตามหาผู้รอดชีวิตเร็ว
อะไร
<laughs> มึงก็ไอเชียโลอ่าโอเคได้ครับไปเลยครับ
โล roleplay roleplay
อ่ายุดยุดอันนี้ไปยุดยุดยุดอันนี้ไป เอาไว้ตัดต้นไม้นี่ไป เก็บไว้เลยเก็บไว้กับตัวเลย
ไม่มีไม่มีพื้นที่ว่างแล้วดิ
เก็บไว้เลยไอ้ชิ้นเนี่ยแหละแทนมีดได้เลยเอามาแทนใช้มีดได้เลย
ไม่มีพื้นที่ว่างแล้วอะ
ไอ้เชี่ยมันจำเป็นนะ ทำไง
ไอ้กดกดตัวกดตัวอะไรอยู่ปืนนะออกกดตัวที
อ่ายุดยุดอันนี้กด save เนี่ย มา save ไว้เลย กูจะได้ไปตัดไม้นี่ตรงนี้
กด save
save ไว้
โอเค
F F F กดกด
กด
F
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
โอเคโอเค เดี๋ยวกูจะทำกล่องให้ พวกมึงก็ไปฟาร์มของ
ไอ้ไอ้ศูนย์เล็งอักมันดีอยู่แล้วนี่หว่าแล้วกูจะเปลี่ยนทำเพื่ออะไร
นั่นนะ
งั้นเราเปลี่ยน โอเคสามารถเปลี่ยนอันนี้ได้ โอเคพีไนตี้ แล้ว
ทำไมเอ็กซ์
ไม่มีที่เก็บ
ที พีขึ้นมา
ไม่มีที่เก็บปืนแล้วอะ ถ้างั้นระหว่าง ระหว่างนี้ก็ปลูก Let's go boy
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยไอ้ภพก่อนไอ้ภพจะเป็นซอมบี้แล้วไอ้สัตว์ อาหารกูจะเป็นซอมบี้แล้วฮัลโหล
เอาละ
พวกกูยังนั่งชิวกันอยู่เลย
ไม่นะ ไม่ก็ก็กูยังยังถือยังไอ้นี่ไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อ
กูยังถือมีดไม่ได้แล้วเนี่ย
ใจเย็นนะครับจ่า
โอ้มอร์ฟีน
อ้าวเจอมอร์ฟินไอ้เหี้ย
ดวงดีไหม
จ่าเจอกัญชาไหมจ่า
ไม่เจอวะ
โอ้โห
เจอแต่ยายาไอ
เจอยาแต่ยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบิน
นั่นไงมุกเชียนี่เฉย
พิวส์
พี่ยุทธไม่เข้าใจหรอก
ตอนนี้ประเด็น
เป็นวิทยาการเยอรมันอ่ะเข้าใจมันคนอื่นก็ตามไม่ทันก็อย่างเงี้ยแหละ
ใช่ใช่ใช่ วิทยาการเยอรมันล้ำเกินไป
เฮ้ยเจอที่ยกยกยกของรถละเย่
ไอ้ Snap Tube Magazine ไอ้เหี้ย
ที่เจอเจอยกของให้พบแล้ว เจอถังน้ำมันสอง
ปืน
อยาก
ปืนใกล้พังแล้วอะ repairing ได้ไหม
ซ่อมซ่อม ต้องเอาปืนออกมาจากอาวุธหลักก่อนแล้วก็หาเหล็กมาแล้วก็คราฟ
ได้
ก็ต้องมีก็ต้องมีที่ซ่อมรถด้วย
ที่เชื่อม
ใช่ใช่นี่มีแล้วนี่มีแล้ว
ที่เชื่อมอะเออ
นั่นแหละก็ขับได้ละ
มีที่ซ่อมรถแล้ว เอ้ยเจอปืนอีกแล้วว่ะ
บางครั้งเราก็ต้องทิ้งปืนบ้างว่ะ
ปืน ปืนปืนกูเต็มไปหมดเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย
ทั้งเราต้องลบปืนทิ้งบ้างนะใช่ไหม
ใช่ เหลือไว้ปืนที่จำเป็นจริงๆอะน่าจะต้องใช้แน่นอน <laughs> เพราะปืนไม่จำเป็นแม่มึง
ปืนมันจะเป็นแม่มึงเหรอ
ไม่มันจะร้องเพลงเมื่อปืนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไปเหี้ย
<laughs> ปืนไม่
<laughs> โคตรเหี้ยเลย
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูตกใจกับเพลงนี้
เมื่อปืน เมื่อปืนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไป ถึงแม้ว่าภายในใจ
อยากอยากใช้มาแค่ไหน
มึงเคยขำแล้วแบบเมื่อยไหม
<laughs> ไม่
เออตอนเนี้ยกูเมื่อยแล้ว
เยอะบอย อันนี้คือร้านอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ปุ๋ย
เจอเฮโรอีน
เก็บปุ๋ยเก็บปุ๋ย คาเฟ่วะคาเฟ่ คาเฟ่ต้องมีน้ำให้เราแล้วล่ะ ไอ้เหี้ยขนม
เฮ้ยตรงที่กล่องน้ำอยู่ไหนวะ เออเจอ ยังไม่ได้คราฟน้ำให้พวกเองเลย อ๋อ เอาว่าใครจะดื่มน้ำ
เมื่อกี้นี้จำได้ เมื่อกี้นี้จำได้ว่าเก็บน้ำผลไม้มา อ๋อเจอแล้ว Common Drink ดื่มเข้าไป สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อุ้ย dirty ว่ะ
ถ้า ถ้าพี่ใช้ยามันจะเพิ่มร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไอ้พวกน้ำดื่ม
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว มีแต่เกรดแย่ๆทั้งนั้นเลย
เออน้ำโคลาเอ้ยเป๊ปซี่นี่หว่า
อืม
ดื่มเป๊ปซี่สดชื่น
แบบเป๊ปซี่กับโคลาลงโฆษณานะครับ ตรงนี้เลย
<laughs> ครับ
ใช่ใช่ใช่ลงด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวลงให้พร้อมกันสองแบรนด์เลย
<laughs> ไม่เกี่ยงครับไม่ต้องเกี่ยงกันครับ
<laughs> ไม่ต้องเกี่ยงกันครับ เดี๋ยวผมลงกันให้ครับส่วนลูกค้าจะเลือกอันไหน
ยุดเอาน้ำปะ
อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง <laughs>
ได้แล้ว มีแล้วไหม
เราจะรวยกันแล้ว ไอ้ไอ้กุญแจนี่ทำอะไรได้อะ
เอาไว้ล็อกรถ ถ้าเล่นเซิร์ฟ พี วี พี อ่ะมันจะมีล็อกรถคนอื่นใช่ไหมล่ะคนอื่นจะล็อกรถไว้เราไปไขก็ ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย เจอ antibiotic เยี่ยมเลย โอเค ดูท่า machete จะไม่ดีอย่างที่มึงว่า
ต้องใช้เลื่อยดีกว่า ง่าย
ไม่มีอะดิ ไม่มีเรื่อย
ก็กูให้ไปแล้วไงอ๋ออย่างนี่หว่า
ยังไม่ได้เก็บเลย ยังไม่มีที่เลยเนี่ย ตอนนี้ไม่มีพื้นที่ว่างเก็บเนี่ย
ของดีไม่เอาแบบโอ้จบเลยจบเดี๋ยวมึงจะบอกโอ้ยติดใจ เอ้ยสวยสวยสวัสดีครับ
ตำรวจรับมาแล้ว
เออ
เกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
พบเอามาเนี่ยอ่ะพบอันนี้ไป ใช่แล้วไอ้ตำรวจเวร
ตำรวจรับมาแล้ว
มาวันที่ชาติไม่ต้องการ
ที่รับมาแพง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาพี่ใหม่
<laughs> หมายความว่าไงไอ้สัตว์
เดี๋ยวไปหาพี่ใหม่ เราจะตายกันหมด
<laughs> หกโมงเย็นแล้ว นี่แหละที่เก็บยาชั้นดี กินเลย
เฮ้ยนี่เจอเจอแพ็คพยาบาล
สวยอันนี้ปะ
อะไร
ฉีดให้แล้ว โควิด สิบเก้า
เฮ้ยทำไมฉีด
อะไรวะ
ทำไม ทำไมมัน ทำไมทำไมมัน ฉีดอะไรให้อ่ะมึงฉีดอะไรให้กู
ทำไมวะ
ไม่ มึงฉีดอะไรให้กู
โควิด สิบเก้า ไง
คุย เย้ย
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมอ่ะ
กูจะตายแล้วแอะ
อ้าว ไอสัตว์แม่งเล่น
<laughs>
ดึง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 
อุ้ย หวัดดี หวัดดีโอ้ยอย่าตบอย่าตบกู
เฮ้ยเอ้า ไอเวรเฮ้ยตีไม่ได้ได้ไงวะ
แปงนี่มีอะไร
อ่าพี่ยุทธ สนใจมอร์ฟีนไหม
ผีเลย
ฉีดเข้าแล้ว
อะไรวะมึงไปแกล้งอะไรพี่ยุทธอ่ะ
เออ อ่าตาย
เอาแล้วหมอ
ระงับความเจ็บปวดไว้ก่อน
ใช่
กูตายแล้ว
<laughs> ของจริงเลยฮะ
เออเนี่ยเออตายแล้วนอนแล้ว
ก็มาเก็บไว้นี่เลย เออเดี๋ยวเก็บเอานี้ถังน้ำมัน
ถ้าเรามี จี พี เอส แล้วนี่แผนที่จะเป็นไหม
ไม่จำเป็นละ จี พี เอส ดีกว่าเว้ย
โอเคงั้นเราทิ้งแผนที่นะ
เฮ้ยเก็บไว้ให้คนอื่นเนี่ยเก็บเก็บไว้ให้คนอื่น
อ๋อโอเค
เผื่อคนอื่นไม่มี
จะมืดแล้วปีแอร์
ขอตัดคลิปแต่เพียงเท่า
เฮ้ย นี่มันลูเกอร์ ลูเกอร์
อะไรวะ
พี สามแปด
คือ อะไรครับเนี่ย
นี่ไงปืนที่พบถืออยู่เนี่ยนี่มันลูเกอร์
อ๋อ
ลูเกอร์ พี สามแปด
นี่แหละวิทยาการเยอรมัน
<laughs> เหมือนมึงชอบอะไรเยอรมันอะตอนเนี้ย มึงถูกใจที่อะไรก็เยอรมันหมดอะตอนเนี้ย
กูชอบกูชอบนะเว้ยยุทโธปกรณ์เยอรมันสมัยสงครามโลกที่สอง
อ๋อ ก็ก็ของจริงไงก็เรื่องจริงแหละ
เนี่ย กูชอบกูชอบปืนลูเกอร์มากเลยนะเว้ย
สมัยก่อน
เป็นที่หมายปองของทหารอเมริกัน
มันยิงแรงมันดี โอ้โห มันขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ใช่ จนจนกระทั่งเขาออกกฎหมายว่าห้ามพกอ่ะ
โอ้โห ทำไมมันดีขนาดนั้นเลยเหรอวะมันถึงห้ามกัน
ก็จัดว่าเป็นปืนพก ปืนหนึ่งที่ดีเลยนะ
อืม ในสมัยนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ ในปัจจุบันก็ยังก็ก็ถือว่าดีนะ ถ้าเอาความจริงอะ
เพราะอะไรอะเพราะอะไรมันยิงง่ายหรือว่า
เอ่อ ถ้าให้เอาความจริงอาจจะเป็นเรื่องเรื่องด้วยของการดีไซน์แล้วก็เป้าเล็งบวกแต่ถ้าพูดถึงแบบการใส่แม็กหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ปกตินะ
อืม
แล้วเวลาขึ้นลำนี่รู้สึกจะขึ้นลำยากกว่า เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งด้วย แต่คือในสมัยนั้นน่ะก็คือถ้าใครมีปืนมีปืนลูเกอร์อะแล้วเอาไปขายต่อพ่อค้าคือได้ราคาสูงอ่ะ
โอ้โห
นี่มันนี่มันรถยนต์สหประชาชาติ สหประชาชาติทำเหี้ยอะไรบ้าง
<laughs> เอ้ยพูดทำไมครับพูดทำไม
น้ำมันจะหมด
โอเค ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไปดินั่งนั่งมากับกูดิ
สหประชาชาติ
เราไม่นั่งเหรอ
ตอนนี้ตอนนี้ตำรวจตำรวจโลกจะรับมือไม่ไหวแล้ว ตำรวจโลก กำลังจะล่มแล้ว
ขึ้นไหมครับขึ้นเลยครับ
เนี่ยเกมเนี้ยคือกูเล่นแล้วกูไม่ง่วงนะ
จริง
เพราะว่ามันเล่นแล้วมัน active ตลอดเวลา
อ๋อ ดีแล้วล่ะ เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเราไปเล่น Minecraft ต่อเลย วันหลัง
ง่วงเลยแย่หลับ
<laughs> ไอ้เหี้ย รถเลี้ยวเลี้ยวยากชิบหาย
รถรถยนต์สหประชาชาติก็เงี้ย
เออเหี้ย จอดครับ ลง บู
เราเรากลับมาทำอะไรกันที่นี่
ฟาร์มอาหาร เฮ้ยเจอเจอเครื่อง generate ชนะแล้ว
เครื่อง generate
เรียบร้อย มี generate มึงฟาร์มน้ำแล้วเราพบปะกลับบ้าน เจอกันพรุ่งนี้
ฮะ
โอเคปิดคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ครับครับผมขอบคุณครับ ไอ้เหี้ยก็เจอ generate แล้วก็สบายแล้วแต่ตอนนี้
โอ้ยเหี้ยเอ้ย ไอ้พวกมีมารยาท
ทำไมวะ
มันมันอ่างเซ็กยอกู เซ็กยอกูโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตกูถือว่าไร้มารยาท
อ๋อ
อุ้ยเฮียเอ้ย ตกใจหมดไอ้ห่าได้ยินเสียงซอมบี้
เขาจะเล่นเซตหยอกคุณนะได้ยิน เขาจ้องจะเล่นคุณ
เจอผ้า เจอผ้าพันแผล ตอนตอนนี้ น้ำอาหารกำลังจะหมดนี่ขนาดกูอัพ survival เต็มมาเลยเนี่ย
อืม ต้องอัพไปนี่ด้วยกินน้ำอาหารแล้วขึ้นเร็ว อันไหนวะแป๊บนึงนะ
ไอ้นี่ food ใช่ป่ะ
อันที่สองเออนั่นแหละ quicker นั่นแหละ
ฮะ
อันกลางอันที่สอง
กูอัพจนเต็มละ
เออนั่นแหละ หรือจะสู้ป้องกันตัวเองก็ได้
Strength healing
ข้างในนี้เข้าไปได้ไหมผม ยังไงวะ
I never fall in love to keep it too long. เอ็ดเวนได้ Mac Adventure อีกแล้ววะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาเปิดเกลือเกมนี้กันดีกว่าผม
จะเติมเกมไง
เฮ้ยสามสิบสี่บาทได้อันนี้ชัวร์มึงคิดดีๆนะกูได้เปลือกของฟรีกูได้ของแดงมา ถ้าขายได้ก็โอเคพูด
ก็มันขายไม่ได้อะดิ
ขายได้ ขายได้ขายได้ขายได้หืม
อะไรนะขายได้
แต่แล้วจัดให้จัดให้จัดให้ เก่งมาก กล้ามากขอบใจมาก
เดี๋ยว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 
กล้าซิกเกอร์เบิร์ก
กล้ามากเก่งมากขอบใจ
กล้าซิกเกอร์เบิร์ก
ตอนนี้ปิดคลิปแล้วพูดอะไรก็ได้
ยังเลย
มาฮะ
เขาจ้องจะเซตหยอกคุณ
มีคนเข้ามาดูของในโรงพยาบาลแล้วใช่ไหม
ใช่
จะ
เอ้ยยังมีอะดรีนาลีนเหลืออยู่เลยเนี่ย
ไม่จำเป็น
สำหรับเรามันจำเป็น
โอเค คนไม่จำเป็น เพราะคนที่เป็นเมนก็ต้องเดินจากไป เมื่อไหร่จะได้ชุดเกราะดีๆมั้ง
นี่ไงนี่เมียเนี่ย
เออมึงอะมีกูยัง ปั๊มเครื่อง generate วะ
เครื่อง generate นี่มันคืออะไรวะ
นี่นี่สีเหลือง
สีเหลืองไหนยังไม่เห็นเลย
นี่กูวางแล้ว ถังน้ำมันอยู่ไหนวะ อ่ามีน้ำมันไหมแถวนี้ เดี๋ยวกูไปขโมยน้ำมันรถก็ได้ สวย
ไหนวะไอ้เครื่องเหลืองๆนี่มันคืออะไรวะ อ๋อเห็นแล้ว
วางไว้อยู่ นั่นแหละ มีแบบถังใหญ่ด้วย
แล้วมัน
ให้
มันเอามันเอาไว้ทำอะไรนะปั่นไฟ
ให้พลังงานเออพลังงานไฟฟ้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวดูดู นี่หยิบ นี่นี่นี่เปิดตรงนี้ด้วยเลย เปิดไฟอยาก
ไปเจอกระเป๋า แต่กระเป๋าสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่กระเป๋า กระเป๋าไม่ค่อยน่าคบหา
ไปใครก็ได้เอาลูกซองไป ไม่ต้องแล้ว นี่ไงยศมันจะเป็นเงี้ยถ้าถ้าเรามีไฟเยอะๆ
จะเป็นไงวะ
นี่ แล้วมึงก็กดเปิดไฟได้เลย ตรงเนี้ย เหยียบ power ไม่ถึง อย่างเงี้ย
อ๋อ
ประมาณนี้แหละ
แล้วคือไงแล้วแล้วไฟฟ้ามันจะลดลงไหม
ลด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 เราต้องมันมีเครื่องปั๊มน้ำมันอยู่ไงเราต้องปั๊มน้ำมันอยู่ เอาไว้ปั๊มน้ำพวก ที่กดน้ำได้เลยแล้วมึงก็ไม่ต้อง ฟาร์มน้ำแล้ว
อ๋อตอนนี้น้ำตอนนี้
แต่แนะนำฟาร์มน้ำน่าจะดีกว่า
ตอนนี้น้ำกูจะหมดละ
โอเคเอาไปไปไป
เนี่ยโอเคเยี่ยมไปเลย ขอบคุณคร
แล้วมึงัก็สบายแล้วตอนนี้
บ
มี generate นี่คือสบาย
อุ้ย กินแล้วทำไมกูติดเชื้อ
Smoke.
โอ้ยสัตว์ตกใจ แม่งพูดซะแบบ
<laughs> พี่พี่พี่ยังตกใจอ่ะ
Smoke แม่ง
<laughs> Smoke
พูด
Fire smoke
พูดซะกูตกใจเลย เออ
เนี่ยพบดูแลพี่ตัวเองดีๆนะขวัญอ่อน
แม่ แม่งอยากพูดก็พูดอะกูงงเลย
โอ้
เรียบร้อยนี่ที่ตรงมา
ตากซอมบี้
ต้องฟาร์ม เอ็กซ์ พี ครับ ไม่งั้นไม่มีของสู้ในอนาคตครับ นี่แค่ปานกลางนะถ้าเล่นระดับยากนี่ไม่มีเป้าให้เล็งเลยนะ จะเหมือนจริงกว่านี้
โอ้ยสบาย
จริงอ่ะ
เออ
ไอ้ภพเลิกเล่นเลยเหรอ ไอ้ภพบอกเลิกเล่นแล้ว
เออสบายสบายเป้าไม่มีเป้าอะ กดคลิกขวาแล้วก็เล็งนะ
อ่า
สบายบอกเลยทำอะไรก็ไม่ได้หรอก
ซอมบี้ก็อาจจะดุกว่านี้อีกกูว่า
เคยเล่นมาแล้ว
จริงเหรอ
เออ ตอนนั้นเล่นกับไอ้มอสเนี่ย
ไอ้มอสมันเล่นไม่สนุกไง
ฮะไม่ใช่เล่นไม่สนุกแต่ว่าตอนนั้นก็คือตายกันเกลื่อนนะแค่นั้นเอง
โอ้โห เรียนรู้ข้อผิดพลาดพบเก็บเทปมาอย่าง เออ เก็บไว้เยอะๆด้วยนะเจอเทปก็เก็บด้วย
เก็บสกอตเทปไปทำอะไร
ครับระเบิดครับอะไรเงี้ยเยอะแยะเลย
เมื่อกี้นี้กูเห็นเทปอยู่เดี๋ยวไปเก็บแบบสกอตเทปใช่ป่ะไม่ใช่กาวใช่ไหม
อ่าใช่สกอตเทป
สกอตเทปนี่คือไม่ใช่กาวมันต้องเขียนว่าสกอตเทปเลย
อืมเทป แต่สะแต่กาวก็สามารถทำเป็นเทปได้เหมือนกัน
ฉันชอบเยี่ยวผิดหรือไร
โอ้ดอก นี่เห็นว่าไงวะ
ฉันรักใน
<laughs> It is belong to me
เจียวดนตรี เธอจงดีดีหนึ่งสองสามสี่นี้มีเฮ
ชายยุเป็นอะไร
เป็นคน
ไม่ดี อายุเป็นคนประวัติไม่ดี ต้องวัดกันที่
เขารักกันที่หัวใจ
กระเจียวอ่ะมึงอ่ะกูรู้
ผู้หญิงเขาหลงรักเราได้ก็เพราะกระเจียวเนี่ย เพราะเรามีกระเจียวอันทรงพลัง
นี่มันโดนปิดนี่หว่า
โอ้ยโอ้โหแม่งตีกู
โดนเซ็ตหยอไปดิมึง Burning in my soul
ตี ตีกูสะกู เจ็บใจ
ตีซะไม่มีความเป็นคนนะ
เจ็บใจคนรักโดนรังแก
เริ่มเริ่มปัด
ข้าจะเผาเมืองแปร ให้มันวอดวาย <laughs> ไอ้เหี้ยคนเดียวเลย
หมอติดเชื้อ
เฮ้ย ใครใครฆ่าคุยอะไรวะ
ทุกคนเสียใจกับการที่หมอเป็นซอมบี้ปะครับ
ไม่
ทำไมอ่ะ เราเสียบุคลากรที่สามารถช่วยเหลือคนได้ทั้งโลกเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อือหือ นี่ไงล่ะ ไอหมอมาเล่นกูแล้ว
นั่นไงนั่นไง
หมอแม่งมาเล่นกูเลย
หมอมันเซ็ตหยอมแล้ว
ไอเด็ก เวร หมอแม่งจ้องจะเล่นกู
<laughs> หมอจ้องจะเล่นคุณใช่ จ้องเล่นพี่ยุทธด้วย
เขาจ้องจะเล่นคุณ
<laughs> เสียงโคตรเบาเลยสัตว์อันนี้ ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวปรับไมค์ปรับไมค์ดังๆแล้วไป smoke
เออ <laughs> โคตรเหี้ยเลย ไอ้เชี่ยมีคนขโมยไปแล้วโอเค
Smoke
smoke
ปาระเบิดมันก็รายงานด้วย
เอ้ยเราไม่ได้อยู่ประเทศไทยเราอยู่เยอรมัน
เหี้ยเด็กไอ้ปุ้ม
อ๋อเยอรมันใช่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 
โอ้ยเหี้ยเอ้ย เยอรมันเป็ด
อืมเยอรมันเช็ดเปิก
โอ้ยเหี้ย
ขาหมูเยอรมัน
นี่แล้ว
ที่ไม่ใช่ขาหมู
ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย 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 เฮ้ยซอมบี้ล่องหน เฮ้ย วิ่งหนีก่อนละ ลาก่อนเจอกันเพื่อน ซอมบี้แม่งบักตอนแรกแม่งคานอยู่ดีๆแม่งหาย ข้าคงวิ่งหนีมันมาไกลแล้ว ฉันคงรอดแล้วล่ะ พันแผลแป๊บ เฮ้ยเกาะเกาะมันลดด้วยเหรอวะเนี่ยเกาะมันโดนตีแล้วลดด้วยเหรอ
ลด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 ต้องซ่อมเอาต้องซ่อมเอา
ชิบหาย อันนี้ magazine อะไรวะเนี่ย copper magazine โอ้ยเหี้ยตกใจ เฮ้ย ดีมัน ดีมันของดี